สวัสดีครับ ลุงป้าน้าอาพี่น้องพ้องพี่ทุกคนนะครับผม หนักเลยครับผม ใช้คำว่าหนักเลย นี่ครับ ฝนตกแล้วครับผม อย่างหนักครับที่เดอะมอลล์บางกะปิครับผม เดอะมอลล์บางกะปิเส้นลาดพร้าวนะครับผมมุ่งหน้าไป อ่าเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับตอนนี้อยู่เดอะมอลล์บางกะปิครับ ฝนตกอย่างหนักเลยครับพี่น้อง ครับรถก็ใช้ โปรดระมัดระวังกันด้วยนะครับผม ตกอย่างหนักเลยครับ แล้วจะมีลูกค้าไหมเนี่ยตกหนักสักขนาดนี้ เมื่อกี้มืดฟ้ามัวดินมาเลยครับคว้าโทรศัพท์ถ่ายมาไม่ทัน ฝนตกอีกแล้ววันนี้ จะมีลูกค้าให้ไหมเอ่ย สู้สู้ทุกสภาพ จะมีลูกค้าให้ไหมเอ่ย ช่วงนี้พายุเข้าครับผมทำใจครับ ทำใจเป็นพิเศษ ฝนตกก็เงียบเลยครับผม พัดมาฟืบเดียว นี่ครับเปิดแล้วครับผม พัดมาฟืบเดียวครับมันเป็นพายุครับเป็นสายลม พัดไปเรื่อย ฝนตกก็ตามมาก็น้ำท่วมขังครับน้ำรอระบาย เหมือนเดิมครับใช้ชีวิต อยู่ในกรุงเทพนี่ครับมีหลายรูปแบบ หลายสถานการณ์ พอตกเย็นหน่อยหลังสี่โมงเย็นหน่อยนะครับผมก็จะ เจอปัญหากับรถติดอีกทีเนี้ย ฝนตกรถติด <laughs> คู่กันครับผม เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต แท็กซี่สายลุย อาชีพบริการอาชีพหาเงิน มันก็ต้องเสี่ยงดวงแบบนี้นะครับผม เสี่ยงดวงไปเรื่อย อาชีพขาเลาะ Channel เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ่ายชีวิตประจำวันให้ดูครับผม กับการทำมาหากิน ในรูปแบบสไตล์แท็กซี่สายลุย เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่งกดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวต้องขอวางโทรศัพท์ก่อนครับจะทำการขับรถต่อนะครับ สวัสดีครับ